ค่ามากกว่าปะไอเขื่อน
อืม 50 ปี
50 ปีเทียบ50 ปีเท่ากันเลย เนี่ย
อ๋อเขื่อนใช้แค่50 ปีเหมือนกันเหรอคะ
เวลาเขาคำนวณความคุ้มทุนไงฮะ
อืม
คือคล้ายๆเอานักวิชาการมาสู้กันนะ
50 ปี
นักวิชาการฝ่ายนี้ก็บอกว่า รวมแล้วเขื่อนมีประโยชน์กว่าได้กำไร นักวิชาการฝ่ายนี้ก็บอกว่า รวมแล้วสู้เก็บไว้เป็นแหล่งพันธุกรรมอนาคตของลูกหลานได้มีค่ามากกว่า คิดกันคนละแบบ
แล้วเวลาที่พวกสุโขทัยเขาเดินขบวนเรียกร้องเขาเคยมาแตะต้องพวกเรา แต่ต้องหมายความว่าขอมาเจรจาขอมาคุย ไอ้พวกผู้ว่าพวกสุโขทัยมาลุย
ก็ ถ้าพวกราชการเขาก็ไม่นั่นมาแต่ว่าพวก ตอนเนี้ยมันมี
อบตอบจอย่างเงี้ย
พวกเราไปทำเครือข่ายกับชาวบ้าน
ครับ
5-6 จังหวัดข้างล่างลงไปเนี่ย
อืม
เป็นเครือข่ายลุ่มน้ำยมขึ้นมาก็จะมีพวก เครือข่ายชาวบ้านเราก็จะอธิบายเรื่องการจัดการน้ำชุมชนทำโครงการขนาดเล็ก
อืม อืม
สร้างอ่างสร้าง ไอ้ฝายสร้างอ่างขนาดเล็กอย่างเงี้ยทั้ง 77ลำน้ำสาขาเอาน้ำไว้ใช้ในพื้นที่
อืม
คือเริ่มอธิบายอีกแบบหนึ่งแล้ว
กี่ปีนะ
เนี่ย
ปีที่แล้วเนาะ
เพิ่งมาทำ 2-3 ปีเนี่ย
เออ
เริ่ม